หม่อมฉันขอสัญญานะเพคะ ว่าจะไม่เข้าไปยุ่งกับความรักของพระองค์ มิได้มีเจตนาต่อต้านใดๆ ขอพระองค์ทรงพระเจริญเพคะ ไปกันเถอะลูก นี่ ฉันไม่ยอมให้ที่ซุกหัวนอนของแกกับลูกหรอกนะ
ไม่ได้ขอที่ซุกหัวนอนจากใคร เพราะฉะนั้น อย่าเข้ามาก้าวก่ายในตำหนักของเราเด็ดขาด
เจ้าพี่ออกคำสั่งจับพวกมันเดี๋ยวนี้
จะจับทำไม เขายังไม่แยกเราออกจากกันสักหน่อย
ปล่อยมันไปลูก
แม่ แม่แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่ให้ซุ้มให้เสียงเลย
ดีซะอีก ให้มันเห็นภาพบาดตาเจ็บเจียนตาย
อยู่กันได้ใช่ไหม ตำหนักมันค่อนข้างเล็กไปหน่อย แต่ทนไปก่อนนะ พาราณสีจะต้องกลับมาเหมือนเดิม
เอื้อยจะไม่ยอมอ้ายอีกต่อไปแล้วเพคะ
เราจะต้องหาวิธีกำราบมันได้แน่ แล้วก็จะต้องช่วยทุกคนออกมาจากคุกให้ได้
ว่าแต่ ทำไมตอนนี้ลุงชมยังหาของไม่เจออีกนะ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหนหรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ยกำพร้า รำเรียกหา แม่ปลาบูทอง